ถ้าพูดถึงเรื่องพายุในบ้านเรานั้น นับวันยิ่งจะมีบ่อยครั้ง และส่งผลกระทบต่อโลกต่อมนุษย์มากขึ้น แต่หารู้ไหมว่าพายุที่บ้านเราโดนนั้น มันเป็นแค่ส่วนเล็กๆเท่านั้นครับ ซึ่งถ้าเราหาข้อมูลลงลึกไป เราจะพบว่าบนดาวนั้นก็จะมีพายุที่ใหญ่และแรงที่สุดในระบบสุริยะจักรวาลอีกด้วย จุดแดงใหญ่บนดาวพฤหัสบดี หลายคนคงเคยได้ยินจากบทเรียนวิชาดาราศาสตร์ หรืออาจเคยเห็นภาพถ่ายจากดาวพฤหัสบดีที่มีวงรีใหญ่สีส้มซึ่งโดดเด่นมาก จุดแดงใหญ่นี้ไม่ใช่พื้นผิวของดาวพฤหัสบดี แต่มันเป็นพายุหมุนขนาดใหญ่ยักษ์ ซึ่งความใหญ่ของมันนั้นใหญ่จนเอาโลกไปใส่ในนั้นได้เกือบสามใบเลยทีเดียวครับ พายุนี้หมุนในทิศทางทวนเข็มนาฬิกา รอบการหมุนประมาณ หก วันของโลก หรือ สิบสี่ วันของดาวพฤหัสบดี มีขนาดวัดจากตะวันตกถึงตะวันออก ยี่สิบสี่ถึงสี่หมื่น กิโลเมตร และวัดจากใต้ถึงเหนือ สิบสองถึงหนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลเมตร ขนาดของพายุนี้ใหญ่มาก จนสามารถบรรจุดาวเคราะห์ที่ใหญ่ขนาดโลกได้ถึง สองถึงสาม ดวงเลยทีเดียวครับ สีของพายุที่เกิดบนดาวพฤหัสบดีนั้น ขึ้นอยู่กับระดับความสูงของพายุที่เกิดขึ้นบนดวงดาว ถ้าระดับต่ำจะเห็นเป็นสีน้ำเงิน ถ้าระดับน้ำสูงขึ้นจะเป็นสีส้มเข้ม สีขาว และสูงที่สุดจะเป็นสีแดง ถัดมาเป็นพายุหมุนบริเวณหกเหลี่ยมบนดาวเสาร์ ดาวเสาร์เป็นที่รู้จักกันในฐานะดาวเคราะห์ที่มีวงแหวนชัดเจนที่สุดในระบบสุริยะจักรวาล แต่ดาวเสาร์ก็มีมุมที่คนทั่วไปไม่ค่อยรู้ นั่นก็คือพายุหมุนที่อยู่ตรงกลางบริเวณหกเหลี่ยม ซึ่งบริเวณหกเหลี่ยมนี้มีขนาดใหญ่กว่าโลก ส่วนตาพายุตรงกลางนี้ใช้เวลาประมาณ สิบ ชั่วโมงครึ่งในการหมุนหนึ่งรอบ นักดาราศาสตร์ทราบว่าพายุนี้มีความเร็วลมถึง ห้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเร็วกว่าความเร็วเฉลี่ยของจุดแดงใหญ่บนดาวพฤหัสบดี สุดท้ายจุดมืดใหญ่บนดาวเนปจูน ซึ่งมีลักษณะคล้ายจุดแดงใหญ่บนดาวพฤหัสบดี แต่จะเป็นจุดสีคล้ำบนสีน้ำเงินของดาวเนปจูนแทน ที่จริงดาวเนปจูนมีพายุที่ทำให้เป็นจุดสีคล้ำแบบนี้เยอะมาก แต่ใหญ่ที่สุดก็ต้องเป็นจุดนี้เท่านั้นครับ จุดนี้มีขนาดพอๆกับโลกของเรา และมีความเร็วถึง สองพันสี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าหมุนเร็วที่สุดในระบบสุริยะจักรวาลทำให้พายุนี้มีอายุประมาณ สองถึงสาม ปี ก่อนที่มันจะสลายไป และก่อตัวเป็นพายุขึ้นมาใหม่ วนไปแบบนี้อยู่เรื่อยๆครับ
ตอนนี้โนรู
ครับผม
ไต้ฝุ่นโนรูท่านฮะอยู่อยู่ไหนนะอันนู้นอันนู้นนะฮะ ดูไหนก่อนดีฮะท่าน
ไต้ฝุ่นโนรูก็คือตัวนี้นะครับ
ครับ
ซึ่งเกิดอยู่บริเวณขณะนี้กำลังอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ
อืม
เมื่อเช้านี้ได้เคลื่อนขึ้นประเทศญี่ปุ่นแล้วก็กำลังเลาะขอบ
ฮะฮะ
ของประเทศญี่ปุ่นขึ้นไป
ผมผมกำลังเลงว่านั่นอยู่ญี่ปุ่นนี่บ้านเรา
นี่บ้านเราอยู่นี่ครับ
ไม่เกี่ยวแน่
ไม่มีผลกระทบอะไรเลยเพราะห่างมากยกเว้นคุณจะเดินทางไปประเทศญี่ปุ่นในวันนี้
อืม
นะครับซึ่งจะทำให้เครื่องบินที่จะลงที่ญี่ปุ่นในวันนี้หลายๆสนามบินจะลงไม่ได้
ครับ
นะครับ
อ๋อเดี๋ยวย้อนไปอีกทีฮะตอนนี้โนรูไปทางนู้น
ครับผม
บ้านเราโซนแปซิฟิกโซนมหาสมุทรอินเดียตอนนี้เอานี่ยังดูอันนี้เรียกว่าอะไรฮะ
ขึ้นมาอินเดีย ตรงนี้โซนนี้คือคือโซนของมหาสมุทรอินเดียนะครับหรือโซนของอ่าวเบงกอลนะครับซึ่งขณะนี้ก็มีกลุ่มเมฆอยู่เนื่องจากเป็นลมมรสุมประจำฤดูฝนนะครับ
ครับ ฮะ อ๋อโทษอันนี้กลุ่มเมฆนะฮะท่าน
ครับเห็นเห็นเป็นสีพวกนี้ก็คือกลุ่มเมฆนะครับก็จะเห็นว่ามีกลุ่มเมฆอยู่เนื่องจากเป็นฤดูมรสุมนะครับส่วนทางฝั่งทะเลจีนใต้และแปซิฟิกขณะนี้ไม่มีการก่อตัวพายุซึ่งจากการคำนวณของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับคาดว่าในสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์
ครับ ฮะ ครับ
ประเทศไทยจะไม่ได้รับผลกระทบจากพายุ นะครับซึ่งเราจะได้ผลกระทบจากตัวการอื่นที่ทำให้เกิดฝนตัวแรกก็คือร่องมรสุมหรือร่องฝนที่พาดผ่านอยู่บริเวณ
อื ม
ลาวกับจีนตอนนี้นะครับเครื่องขณะที่มันขยับแรงแรงขึ้นแล้วก็ลงมาเนี่ยมันจะทำให้ภาคเหนืออีสานเรามีฝนขณะเดียวกันลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดจากทะเลอันดามันเข้ามาเนี่ยจากความชื้นจากอันดามันเข้ามาส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นภาคใต้ฝั่งตะวันตกตั้งแต่ระนองจนถึงตรังจะมีฝนในมากในช่วงนี้
ครับ ครับ อืมย้ำอีกทีก็คือตอนนี้พายุจะไม่มีในบ้านเรา
นะครับ ในสัปดาห์นี้จะไม่มีพายุมีผลกระทบ
เอาในสัปดาห์นี้
ครับ
ฮะ
ส่วนต่อหลังจากนั้นเราต้องติดตามต่อไปว่ามันจะก่อตัวเมื่อไหร่
อืม
เพราะพายุมักจะก่อตัวบริเวณพื้นที่ของแปซิฟิกตะวันตกกับ
ครับ
ทะเลจีนใต้นะครับบ่อยๆปีหนึ่งโดยเฉลี่ยเกิดบริเวณนี้ประมาณเกือบสามสิบลูก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ลูกนะครับขณะนี้ตัวโนรูเป็นตัวที่สิบเอ็ด
ฮะ โนรูตอนนี้เป็นลูกที่สิบเอ็ดในโซนนี้โนรูนี่ถือว่าแรงสุดใน
ครับ ครับผม
ในรอบเมื่อไหร่ฮะ
ในปีนี้ครับ
เฉพาะปีนี้นะฮะ
เฉพาะปีนี้เพราะเป็นไต้ฝุ่นที่มีความเร็วลมใกล้ศูนย์กลางเมื่อเมื่อตอนที่อยู่ใต้ญี่ปุ่นเนี่ยประมาณแปดสิบนอต
ฮะ ฮะฮะ
นะครับก็ถือว่าแรงที่สุดในปีนี้ นะครับเพราะแต่ขณะนี้โนรูได้อ่อนกำลังลงนะครับเป็นโซนร้อนซึ่งอุณหภูมิความเร็วลมก็หกสิบกว่านอตนะครับ
อืม ถ้าหากโนรูลูกนี้เนี่ยเทียบกับพายุเกที่เคยถล่มชุมพรบ้านเรา ขนาดไหนฮะ
จริงๆตอนตอนที่โนรูอยู่ข้างล่างเนี่ย
ฮะ
ถ้าเทียบกับเกที่ขณะจะต่อขึ้นชุมพรเนี่ย
ฮะ
ลักษณะใกล้เคียงกันเลย
ความแรงใกล้เคียงกัน
นะครับ ความเร็วใกล้เคียงกันนะครับดูเราดูจากตราพายุซึ่งกลมนะครับแต่ถ้ามองในในแง่
ครับ
ถ้าใกล้ฝั่งเนี่ยถือว่าเกนี่แรงกว่า
คือเกไม่ลดความแรงเลยตอนที่จะขึ้นจ่อชุมพรบ้านเราตอนนั้น
ครับผม ขึ้นจอชุมพรนี่เป็นไต้ฝุ่นนะครับซึ่งมีตาพายุที่กลม
ห้าห้า อ๋อ ครับ
กลมมากแล้วก็แสดงว่ามันมีความเร็วลมสูงมากนะครับ
อืม ถ้ากับว่าถ้าตอนนี้โนรูไม่ว่าจะเป็นชื่ออะไรก็แล้วแต่มาถล่มตรงนี้ถ้า
ถ้าระดับไต้ฝุ่นนะครับความเสียหายจะเกิดเหมือนกับเก
ฮะ แต่ถ้ามาทางโซนนี้จะลด
ถ้ามาโซนนี้ก็จะลดลง
ไม่ว่าจะเป็นลูกไหนก็เหมือนกัน
ครับผมเพราะว่าแนวพรมแดนเวียดนามลาวก็คือภูเขา
ครับ
พอข้ามจากเวียดนามก็พอข้ามเข้ามาที่ลาวเนี่ยมันก็ยังมีแนวเขาอีกเดียวหนึ่งนะครับซึ่งแนวเขาพวกนี้จะเป็นตัวปะทะ พายุทำให้มันอ่อนกำลังลง
จากพยากรณ์ของอุตุนิยมวิทยาปีนี้รอบนี้ช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยเรายังเราอุ่นใจได้หรือยังฮะว่าเราจะไม่เจอพายุไม่ว่าจะซ้ายหรือจะขวา
ครับ ทางด้านซ้ายนี่ทางด้านมหาสมุทรอินเดียเนี่ย
ฮะ
เราไม่เจอ
ไม่เจอแน่เพราะอะไรฮะ
นะครับ เพราะพายุพวกนี้จะถ้าถ้าเกิดขึ้นจะขึ้นเข้าไปทางอินเดียขึ้นไปบังคลาเทศ
อ้าวไม่ไม่ลงมาทางนี้เหรอฮะ
ไม่มาครับเพราะมวลมวลอากาศส่วนใหญ่จะเคลื่อนจากตะวันออกไปตะวันตก
นี่คือธรรมชาติ
นี่คือธรรมชาติแต่ถ้าพายุเกิดเซลล์นี้ ยังต้องระวัง
ฮะ
ถามว่ายังมีโอกาสเข้ามาไหมประเทศไทยยังมีโอกาสเจอพายุได้เพราะว่ายังเหลือพายุอีกประมาณสิบกว่าลูกที่จะเกิดในช่วงนี้จนถึงเดือนพฤศจิกายน
อืม ครับ ปลายปียังเจอได้อีกฮะ
ครับถ้าพายุเกิดในช่วงเดือนสิงหาคมส่วนใหญ่มักจะเข้าในในลาวแล้วเข้ามาในภาคเหนือ
ครับ เกือบ สามสิบ ปีแล้วที่พายุไต้ฝุ่นเกพัดถล่มประเทศไทยโดยขึ้นฝั่งจังหวัดชุมพรช่วงเช้าวันที่ สี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ด้วยความเร็วลม หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเทียบเท่าพายุไต้ฝุ่นระดับ สาม สร้างความเสียหายหนักสุดในรอบหลายสิบปีและส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตมากถึง สี่ร้อยสี่สิบหก คน ยังไม่จบแค่นี้เพราะหลังถล่มชุมพรฝั่งอ่าวไทยก็ข้ามไปทะเลอันดามันแทนที่ความแรงจะลดลงเมื่อเจอน้ำกลับพัฒนาความเร็วลมขึ้นมาอีกเป็นไต้ฝุ่นอีกครั้ง แต่ที่ต้องเปลี่ยนชื่อเพราะเปลี่ยนโซนกลายเป็นพายุไซโคลนคาวาลีโจมตีประเทศอินเดียอย่างรุนแรง เกจึงเป็นพายุลูกเดียวในประวัติศาสตร์ที่พัดเข้าไทยในความแรงระดับไต้ฝุ่นเพราะถือเป็นพายุที่มีความเร็วลมสูงสุดขณะขึ้นฝั่งเท่าที่เคยมีมาในคาบสมุทรมาลายู ส่วนพายุโซนร้อนแฮเรียตที่ถล่มแหลมตะลุมพุกนครศรีธรรมราชเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า เหตุการณ์นั้นทำให้มีผู้เสียชีวิตเกือบพันคนมากกว่าไต้ฝุ่นเกแม้จะมีกำลังลมเบากว่าเนื่องจากพายุเข้ากลางดึกและสมัยก่อนไม่มีการแจ้งเตือนภัยพิบัติล่วงหน้าใดๆเหมือนเช่นวันนี้
ความสูญเสียอย่างมหาศาลที่เกิดขึ้นกับประเทศญี่ปุ่นจากภัยพิบัติทางธรรมชาติโดยเฉพาะภัยจากแผ่นดินไหวและสึนามิก่อให้เกิดการคิดค้นเทคโนโลยีระบบเตือนภัยพิบัติที่มีประสิทธิภาพเป็นอันดับต้นๆของโลกขึ้นโดยสำนักอุตุนิยมวิทยาในญี่ปุ่นหรือ เจ เอ็ม เอ ซึ่งระบบที่ว่านี้คือระบบการแจ้งเตือนแผ่นดินไหวล่วงหน้าเรียกว่า Earthquake Early Warning โดยจะทำหน้าที่วัดแรงสั่นสะเทือนทั่วประเทศทั้งบนบกและในทะเลซึ่งหากมีความผิดปกติสัญญาณเตือนจะถูกส่งไปยังสำนักอุตุนิยมวิทยาและสื่อต่างๆในบริเวณใกล้เคียงทันที โดยจะแบ่งออกเป็นสี่ช่องทางคือ หนึ่ง เตือนภัยผ่านโทรศัพท์มือถือโดยมือถือทุกเครื่องในญี่ปุ่นตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด ขึ้นไปจะติดตั้งระบบเตือนภัยอัตโนมัติซึ่งแม้ว่าจะปิดเสียงอยู่โทรศัพท์ก็จะมีเสียงดังขึ้นเอง สอง เตือนภัยผ่านทางวิทยุ โดยจะทำการส่งคลื่น เอฟ เอ็ม แบบพิเศษจากสถานีวิทยุและถ้าเครื่องปิดเสียงอยู่ก็จะมีการประกาศเตือนภัยดังขึ้นเองอย่างอัตโนมัติเช่นกัน สาม เตือนภัยผ่านทางโทรทัศน์ โดยสำนักอุตุนิยมวิทยาจะส่งข้อมูลไปยังสถานีโทรทัศน์และนำไปแสดงผลทันทีบนหน้าจอรวมถึงการตัดเข้าสู่รายการแจ้งเตือนทันทีหากสถานการณ์รุนแรง และ สี่ เตือนภัยผ่านอินเทอร์เน็ตโดยคอมพิวเตอร์จะประมวลผลจุดเกิดเหตุก่อนจะส่งข้อมูลไปยังเครื่องเซิร์ฟเวอร์จากนั้นจะทำการแสดงการสั่นไหวของแต่ละสถานที่ให้ผู้ใช้งานทราบทันที จากระบบเตือนภัยแผ่นดินไหวสุดล้ำของสำนักอุตุนิยมวิทยาในญี่ปุ่นข้ามมายังฝั่งมหาอำนาจโลกอย่างสหรัฐอเมริกาดูบ้างโดยสหรัฐอเมริกาได้มีหน่วยงานด้านการพยากรณ์อากาศชื่อว่า โนอา ซึ่งมีภารกิจในการพยากรณ์สภาพอากาศของมหาสมุทรและชั้นบรรยากาศของโลกด้วยอากาศยานและดาวเทียมได้แก่ดาวเทียมวงโคจรค้างฟ้า จี โอ อี เอส ที่ร่วมกับ นาซา ในการสร้างขึ้นเพื่อติดตามพายุเฮอริเคนและพายุทอร์นาโดและดาวเทียมวงโคจรโลกต่ำ พี โอ อี เอส ที่มีหน้าที่หลักในการถ่ายภาพเก็บข้อมูลให้กับ โนอา โดยบนดาวเทียมนี้มีอุปกรณ์ที่สามารถถ่ายภาพความละเอียดสูงถึง หก ย่านความคลื่นเลยทีเดียว ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน ปี สองพันสิบหก สหรัฐอเมริกาได้ส่งดาวเทียมชื่อ จี โอ อี เอส อาร์ ขึ้นสู่อวกาศซึ่งถือเป็นดาวเทียมด้านสภาพอากาศที่ดีที่สุดที่มนุษย์เคยสร้างมาทั้งการพยากรณ์อากาศได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำมากขึ้นสามารถตรวจวัดฟ้าแลบแม้ในสภาพอากาศที่เลวร้าย เพื่อพยากรณ์การเกิดพายุสามารถตรวจจับคาดการณ์สภาพอากาศในอวกาศได้และสุดท้ายคือการตรวจจับสัญญาณฉุกเฉินเพื่อภารกิจช่วยชีวิต นี่คือสุดยอดเทคโนโลยีในการพยากรณ์อากาศของโลก แม้ว่ามนุษย์จะคิดค้นและพัฒนาขีดความสามารถในการคาดการณ์มากขึ้นเพียงใด แต่ผลที่ได้นั้นก็ใช่ว่าจะถูกต้องเสมอไป เพราะขึ้นชื่อว่าธรรมชาติแล้ว เป็นสิ่งที่ยากเกินจะคาดเดาได้จริงๆ
ที่ผ่านมาเราตั้งแต่เด็กๆโตขึ้นมา
ครับ
เราจะก็เราก็รับทราบข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยาในยุคสมัยต่างๆเนี่ยนะฮะ
ครับผม
มีภาพลักษณ์ภาพจำที่ไม่ไม่รู้ทางกรมอุตุจะเจ็บปวดแทนหรือเปล่าก็คืออย่าไปเชื่อกรมอุตุไทยเลยเตือนว่าฝนจะตกแดดออกจ้าเลยท่านฮะภาพลักษณ์ตรงนี้เป็นไงบ้างฮะตอนนี้
ปัจจุบันนี้เราปรับในเรื่องของความเข้าใจกับของประชาชนที่รับข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยาโดยตรงนะครับ
ครับ
ข่าวพยากรณ์อากาศต้องฟังทุกวันครับไม่ใช่ฟังเมื่อวานแล้วแล้วแล้วค่อย ไปเห็นผลอีกสองวันสองสามวันข้างหน้าพยากรณ์อากาศต้องติดตามทุกวันให้เหมือนชาวต่างประเทศเขาติดตามทุกวันนะครับอีกอย่างขณะนี้การพยากรณ์อากาศของเราได้ปรับพัฒนาขึ้นมากข้อมูลที่เราได้เราได้ข้อมูลเดียวกับทั่วโลกนะครับเพราะเรามีข้อตกลงกับ ดับเบิลยู เอช โอ และอุตุโลกในการจะเอาข้อมูลมาใช้ในการประมวลผลเรามีโมเดลต่างๆขณะนี้เราเราได้รับโมเดลหรือเราแลกเปลี่ยนโมเดลกับประเทศต่างๆทั่วโลกเพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้พยากรณ์อากาศในในประเทศไทยเนี่ยถือว่าพัฒนาขึ้นมาเยอะนะครับเรามีเครื่องมือสมัยใหม่ๆนะครับเรามีภาพถ่ายดาวเทียมปัจจุบันอย่างตัวนี้ฮิมาวริตัวนี้
ฮะ ฮะ
มาทุกๆสิบนาที
แปลว่าอะไรแปลว่าละเอียดแปลว่าถี่
มีความละเอียดมีความถี่มากขึ้น
ครับ
ปัจจุบันในอดีตเราเคยได้ภาพถ่ายดาวเทียม วันละครั้ง พัฒนาเป็นเป็น ชั่วโมงละครั้งปัจจุบันทุกๆสิบนาที
ครับ อืม
นะครับแล้วเป็นภาพรายละเอียดสูงนะครับ พายุที่เกิดในโซนนี้ มาสู่อินเดียเนี่ยเราเรียกว่าไซโคลน ถ้าเกิดใน
พยากรณ์อากาศกรมอุตุนิยมวิทยายืนยันพายุไต้ฝุ่นโนรูไม่มีทิศทางใดจะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยและในช่วง เจ็ดถึงสิบ วันข้างหน้าก็ยังไม่มีสัญญาณการก่อตัวของพายุลูกใหม่ใดๆทั้งสิ้น
เราได้พัฒนาขึ้นมาจนปัจจุบันนี้จากการประเมินผล ผลการพยากรณ์อากาศระยะสั้นเนี่ยเราได้ประมาณเกือบเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ซึ่งอยู่ในเกณฑ์เดียวกับมาตรฐานของทั่วโลก
ครับ
นะครับของทางยุโรปเราก็ได้ประมาณนี้
อุปกรณ์อุปกรณ์ต่างๆในบ้านเราตอนนี้มีมูลค่ามหาศาลมากขนาดไหนฮะ
ครับ ก็จริงๆอุปกรณ์พวกนี้เราได้รับการพัฒนาได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลมาตลอดนะครับเพราะว่าอุปกรณ์ทางอุตุนิยมวิทยาเนี่ยเราไม่ใช่ในการพยากรณ์อากาศอย่างเดียว
ครับ ฮะ
เราใช้เพื่อการขึ้นลงของเครื่องบินด้วย เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ตัวที่แพงๆสูงๆตอนนี้ก็จะอยู่ที่สนามบินต่างๆทั่วทั่วประเทศสุวรรณภูมิหรือดอนเมืองเป็นตัวหลักนะครับซึ่งต้องรักษาไว้ให้ทำงานได้ตลอดเวลาเครื่องมืออุตุนิยมวิทยาต้องทำงาน
ครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ถ้าบอกว่าปัจจุบันนี้อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือของกรมอุตุนิยมวิทยามีมีราคาสูงมากมีความแม่นยำมาก
ครับ ก็มีมีความแม่นยำนอกจากนั้นนอกจากเครื่องมือแล้วยังต้องใช้ความสามารถของบุคลากรของเรา
ครับ
ที่จะต้องคุ้นเคยการใช้เครื่องมือหรือข้อมูลพวกนี้ได้อย่างแม่นยำนะครับเราส่งบุคลากรของเราไปอบรมในต่างประเทศปัจจุบันจะเห็นว่าข้อมูลอุตุนิยาเนี่ยได้รับความสนใจจากประชาชนมากขึ้น
ครับ
เพราะมันคือ ส่วนหนึ่งของชีวิต
สุดท้ายผมเป็นคนไทยยังไงผมก็ต้องเชื่ออุตุนิยมวิทยาไทย
ครับ
ขนาดนั้นไหมครับ
ก็จริงๆตอนนี้มันเริ่มมีข่าวลือเริ่มเริ่มมีผู้ที่ไม่ประสงค์ดีนะครับ
ฮะ
ปล่อยข่าวลือข่าวลวงต่างๆในทางมีเดียต่างๆทำให้ประชาชนสับสนนะครับโดยเฉพาะในช่วงประชาชนประสบภัยธรรมชาติอย่างเช่นช่วงนี้เกิดน้ำท่วมในภาคอีสานก็จะพยายามระบุว่าจะมีพายุเข้ามาอีกสองลูกสามลูกสี่ลูกพยายามเข้ามาสร้างความแตกตื่นนะครับตรงนั้นขอให้เชื่อ
ฮะ
ข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยาเป็นหลักนะครับโดยผ่านสื่อมวลชนต่างๆที่เป็นทางการไม่ใช่สื่อมีเดียที่ไม่รู้ใครเป็นคนส่ง
ครับ
But in a strong hurricane, these